มาถึงจุดที่ สามารถที่จะชมวิวได้อย่างสวยงามนะครับ สามร้อยหกสิบ องศา อยู่ที่ ลานหินงามครับ โอ้เหนื่อยอยู่ สวยครับสวยสวย รูปแบบหินนะครับ มีหลากหลายสไตล์หลายรูปแบบให้เที่ยวชมนะครับ เยอะมากด้วยเยอะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จุด ที่คิดว่า อยู่มุมสูงนะครับ ชมวิว สามร้อยหกสิบ องศาได้อย่างสวยงามเลย เหมือนฝนกำลังจะตกนะครับ เหมือนฝนกำลังจะตก แค่ฟูนะ อ่ะ ร้อน